หนึ่งสิ่งที่คุณต้องทำถ้าอยากมีรายได้เพิ่มนะ ง่ายๆเลยคนประสบความสำเร็จทั่วโลกเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้กันทั้งนั้นนาตาชาไปก๊อปเอามาแล้วเราก็สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ ถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่มคุณก็ต้องทำสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือคุณต้องรู้จักใช้สมองของคนอื่นให้เป็นประโยชน์ค่ะ ใช้สมองของคนอื่นใช้ยังไง ไม่ได้ไปตักเอามาใช้เลยไม่ใช่นะคะ ไม่ได้ไปดูดสมองเขาเอามาใช้ไม่ใช่ค่ะ คนอื่นเขาผลิตอะไรมาที่มันเป็นประโยชน์ อย่างเช่น เขาผลิตมือถือมาให้แล้ว เขาผลิตอินเทอร์เน็ตมาให้แล้ว เขาผลิตแพลตฟอร์ม YouTube Facebook Instagram Line เอ่อ TikTok เขาผลิตมาให้แล้ว โอเคปะเขาผลิตสิ่งเหล่านี้มาให้แล้ว จงใช้สมองของคนอื่นที่เขาผลิตมาเนี่ย จงใช้มันให้คุ้มค่ะ โอเคไหม คนที่เขาผลิตหนังสือมา เอาความรู้จากหนังสือมาใช้ให้คุ้มค่ะ เอาความรู้จากหนังสือมาผลิตเป็นตัวเงินเพิ่มให้ตัวเอง โอเคไหมคะ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเอามาลงมือทำนะ ไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรก็ตามในชีวิตเนี่ย คุณจะต้องเอามันมาผลิตเป็นเงินให้มากที่สุด เหมือนนาตาชาเนี่ย นาตาชาทำเงินจากไอเดียค่ะ ไปเจอไอเดียมาจากไหน นาตาชาเอามาทำเลย เราไปเจอไอเดียมาจากไหน เราเอามาลงมือทำ เราไม่รอให้พร้อมค่ะ ตอนไหนที่เราได้ไอเดียเราทำเลย ตอนนั้นที่เราได้ไอเดียเราทำเลย โอเคป่ะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ไอเดียมาแล้วคุณลงมือทำเลยเนี่ยนาตาชาบอกเลยว่าคุณจะมันมากๆ